และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือดณบัดนี้ ขอเชิญครับ บทที่เจ็ดสิบสี่ เอกสารลับ บัดนี้ฟิล์มต้นเหตุแห่งฆาตกรรมสยองของพรดักลัส ถือชูอยู่ในมือของเขาอย่างระมัดระวังในความมืดมนของอักษรถี่ยิบในภาษาซึ่งไม่อาจจะเข้าใจได้นั้นเขาพอสังเกตเห็นความสะดุดใจสิ่งหนึ่งได้จากมุมซ้ายอาศัยจากแว่นขยาย มันคืออักษร เอส ซี ปริศนาสำคัญของชมรมอันเดอร์กราวด์ซึ่งเขาติดตามหากุญแจเฉลยอยู่ทุกขณะจิตได้ผุดขึ้นให้เห็นอีกแล้ว ฤทธีวางฟิล์มลงกับแผ่นกระจกกรอบรูปใช้กระจกโปร่งตาอีกแผ่นหนึ่งประกอบทับไว้เบื้องบนแล้วเสียบกระจกกรอบรูปทั้งสองแผ่นซึ่งขณะนี้อัดฟิล์มไว้ตรงกลางเข้ากรอบเดิมใช้ไฟโคมที่มีลำแสงกดเป็นเส้นประจำอยู่บนโต๊ะส่องให้เห็นแสงทะลุออกมาจากด้านหลัง อักขระต่างๆที่บรรจุอยู่ในฟิล์มพลันผุดเด่นชัดขึ้นด้วยวิธีดัดแปลงง่ายๆของเขาถนัดกว่าที่จะยกขึ้นส่องกับไฟบนเพดานมาเรียมไม่มีอะไรที่เธอคิดว่าจะปิดบังฉันไว้อีกไม่ใช่เหรอ ไม่มีเหลืออีกเลยค่ะเท่าที่ฉันรู้เห็น ถ้างั้นก็ดีละนี่จะเป็นการร่วมมือครั้งสุดท้ายที่ฉันจะขอร้องเธอ เขากล่าวปนยิ้มอ่อนโยนจูงมือมาเรียมมาที่ฟิล์มในกรอบกระจกผ่านแสง เธออ่านอักขระเหล่านี้ออกไม่ใช่เหรอเธอมีความรู้ภาษารัสเซียนมาก่อน มาเรียมจ้องมองดูแผ่นฟิล์มอันเป็นแผ่นเอกสารสำคัญของฝ่ายเดียวกันกับหล่อนอย่างตื่นเต้น ฤทธีนฤบาลยืนแนบซ้อนอยู่เบื้องหลังหล่อนมือทั้งสองของเขาโอบเอวอรชรลูบไล้เคลียเคล้าแผ่วๆที่บริเวณแผ่นท้องที่เป็นลอนคลื่นกระโปรงราตรีชุดรัดรูปที่หล่อนสวมอยู่หล่อนอึ้งไปนาน ดิฉันไม่แน่ใจนักว่าจะอ่านออกได้หมดแต่จะพยายามดิฉันเองก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนรู้เพียงแต่ว่าเป็นเอกสารสำคัญถ้าเป็นภาษารัสเซียล้วนๆคงไม่ยากนักแต่ถ้าเผอิญจะเจอโค้ดดิฉันอาจจนปัญญาคุณต้องไม่โกรธดิฉันนะคะ เอาเถอะขอให้เธอแปลให้ฉันฟังเท่าที่เอออ่านออกก็แล้วกันความจริงมันจะปรากฏอยู่ที่แววตาของเธอว่าโกหกฉันหรือเปล่า ดิฉันฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้แก่ความปราณีของคุณอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้พิจารณาถึงสิ่งที่ดิฉันสารภาพไปกับคุณอย่างสิ้นเปลือกแล้วว่ามีอะไรที่ดิฉันซ่อนเร้นอำพรางหรือว่ากล่าวเท็จแก่คุณบ้างหรือไม่ขณะนี้ดิฉันเองได้ทรยศต่อกิจกรรมของพวกดิฉันจนไม่มีอะไรเหลือแล้ว เธอไม่ได้ทรยศแต่เธอเริ่มจะเห็นอะไรผิดและก็อะไรถูกบาปบุญคุณโทษโดยจะเป็นตัวของเธอไม่ยอมให้อิทธิพลชั่วร้ายใดๆมาบงการครอบงำเธออีก มาเรียมยิ้มอย่างชื่นชาทอดอะไรหล่อนถอนใจอีกครั้ง เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเห็นแว่นขยายได้โปรดส่งให้ดิฉันเถอะค่ะฟิล์มแผ่นนี้ถูกถ่ายภาพจากต้นฉบับเดิมของไมโครดอทขยายขึ้นมาเป็นจำนวนถึงหมื่นเท่าก็ยังแทบจะอ่านด้วยสายตาเปล่าไม่เห็นดิฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีอะไรแฝงอยู่ ฤทธีส่งแว่นขยายให้หล่อน พร้อมทั้งแก้วเวอร์มุตที่ถูกรินเพิ่มเติมหล่อนรับมาดื่มจนหมดแก้วขอบุหรี่จากเขาอีกตัวอัดแรงๆแล้วใช้แว่นขยายทาบ ฤทธีจับมือที่ถือแว่นของหล่อนส่องไปยังมุมซ้ายอันเป็นตำแหน่งของอักษร เอส ซี ก่อน ถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรจะให้อะไรผ่านไปเลยหรือว่าตกหล่นแม้แต่สักจุดหนึ่งนี่คืออะไรมันเป็นอักษรย่อ เอส ซี ง่ายเหลือเกินค่ะพวกเราทุกคนที่อยู่ในฐานะพอจะมีความสำคัญอยู่บ้างย่อมทราบดีว่า S ตัวแรกแทนคำว่า Socialist และ C ตัวหลังก็คือ Communist หรือ Socialist to Communist อันเป็นหลักใหญ่ของแผนการที่พวกเขาตั้งเข็มเอาไว้ มันจะเป็นอักษรย่อปรากฏติดอยู่ในคำสั่งหรือแผนการทุกชิ้นที่มีมาจากประมุขสูงสุดทำนองเดียวกันกับตัวอักษรสัญลักษณ์ชนิดหนึ่งย่อมาจากคำละตินมีลักษณะตัว R และเส้นขีดเฉียงลงมาอย่างเช่นที่ปรากฏอยู่ในใบสั่งปรุงยาของแพทย์ของทุกใบ สิ่งที่เขาคาดคะเนเอาไว้เกี่ยวกับตัวที่มาของ S และ C ซึ่งได้แสดงทัศนะกับหัวหน้าหน่วยจารกรรม ตรงกับความหมายแท้จริงทุกประการยืนยันชัดอยู่แล้วจากมาเรียมเดอคาโลผู้ทำหน้าที่เป็นกุญแจให้เขาในขณะนี้ ความปิติลิงโลดเก็บเงียบอยู่ในอากัปกิริยาเป็นปกติของเขาต่อไป มีหัวข้อแยกไว้ทั้งสิ้นหกหัวข้อในครึ่งแรกนี่ค่ะมาเรียมพึมพำออกมาเบาๆมีท่าสนใจและตื่นเต้นอยู่กับสิ่งที่หล่อนค้นพบ แปลออกมาทีละข้อ ช้าไม่เป็นไรแต่พยายามให้ละเอียดได้ความครบถ้วน ความกระหายแทบจะทำให้ฤทธีเค้นคอหล่อนให้แปลออกมาเสียโดยเร็วแต่ควบคุมไว้ได้ทั้งทั้งที่ภายในร้อนแทบจะเป็นไฟ หล่อนเริ่มต้นพึมพำเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจเหมือนจะอ่านตามข้อความเหล่านั้นพอจบประโยคก็แปลออกมาอย่างงงๆว่า หนึ่ง ลงมือปฏิบัติการอย่างจริงจังในเอเชียเพื่อรวบรวมเสบียงและก็กำลังสนับสนุน สอง พยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางไม่ให้เกิดสงครามขึ้นจนกว่าจะได้ชัยชนะแน่นอนแล้ว สาม ต้องกีดกันสหรัฐออกไปให้ไกลที่สุด สี่ เอาใจอังกฤษไว้บ้างเพื่อตลาดการค้า ห้า ต้องหาทางเอาประโยชน์จากฝรั่งเศสซึ่งกำลังเพลียสงครามและก็ขยาดเยอรมัน หก ต้องทำให้ญี่ปุ่นรู้สำนึกว่าการสะสมอาวุธเป็นภัยต่อความปลอดภัยของญี่ปุ่นเอง หล่อนหยุดเว้นระยะเงยหน้ามองดูเขา ฤทธีรู้สึกว่าเลือดในกายของเขาฉีดแรงสิ่งที่มาเรียมแปลออกมาประสาซื่อของหล่อนแทบจะทำให้เขาตะลึงนิ่งอยู่กับที่คนแปลเองก็มีหน้าตื่นออกจะงงๆแสดงว่าหล่อนไม่เข้าใจอะไรในข้อความที่หล่อนแปลออกมาเลยแต่สำหรับเขาตื่นเต้นไปหมดเหมือนมองเห็นหัวใจของบูเต้มหาทูตโลกันมาเต้นตุบๆให้เห็นอยู่ตรงหน้า แปลต่อไปไม่ทูลหัวเธอไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ฉันคนเดียวเท่านั้นหรอกแต่กำลังทำประโยชน์ให้แก่โลกเสรีทั้งหมดมันหมายถึงพี่น้องร่วมเผ่าร่วมศาสนาตาดำๆของเธอเองด้วย เขากอดหล่อนไว้แน่นเพ่งมองไปยังแผ่นฟิล์มนั้นแทบจะว่าให้ทะลุปลุกโปร่งไปถึงความจริงจังอันซ่อนเร้นอยู่ด้วยตัวอักษรที่เขาไม่มีวันเข้าใจได้เอง ต่อไปเป็นครึ่งหลังมีลักษณะเหมือนหัวข้อข้างบนเหมือนกันค่ะแต่ดูเหมือนจะเป็นการทายอนาคตของประเทศต่างๆหรือยังไงไม่ทราบกลุ่มประเทศแอฟริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม การปฏิวัติจะไล่พวกนายทุนและจักรวรรดินิยมลงทะเลหมด อินเดียปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครอบครองอย่างสงบเรียบร้อยด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจซึ่งสำลิดผลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เกาหลีต้องเอาเปรียบจากสัญญาสงบศึกต่อไปจนชัยชนะเด็ดขาดไต้หวันใช้เสียงองค์การสหประชาชาติบีบบังคับได้เป็นผล อินโดจีนบีบบังคับให้ฝรั่งเศสถอนตัวออกไปด้วยสัญญาสงบศึก จังหวะสุดท้ายในการบังคับยืนไม่เกินสองปีและจะไม่มีฝรั่งเศสในอินโดจีนไทยทำไมไทยเป็นยังไงสำหรับแปลนในอนาคตของมันเขาถามมาเร็วปรือเกือบจะเค้นไหล่ทั้งสองของหล่อนให้แหลกยับไปด้วยความลืมตัวมาเรียมอึกอักอยู่ครู่ใหญ่จึงยอมแปลอย่างตะกุกตะกัก ไทยยอมจำนนอย่างราบคาบทุกประตูไอ้ห่ามันคิดไว้อย่างนั้นเหรอต่อไปสิต่อไป อินโดนีเซียยอมจำนนเช่นเดียวกันสิงคโปร์อังกฤษจะถอนตัวออกไปและจะถูกล้อมกรอบโดยไม่มีทางสู้ญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จะพบกับแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่ของโซเวียตและจีนและญี่ปุ่นจะมีการปฏิวัติระบบการปกครองเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ไปอย่างสงบมอสโกและปักกิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จะประสบชัยชนะด้วยร่วมมือทางเศรษฐกิจมีการจัดรัฐบาลผสม และเป็นพันธมิตรต่อกันหมดข้อความเพียงเท่านี้ค่ะ ฤทธีช้อนร่างของหล่อนปลิวขึ้นมาอยู่ในอ้อมแขนยกขึ้นจูบกลางลำตัวเหมือนจูบเด็กๆแล้วก็หล่นหวบลงไปบนที่นอนยางสูงหกนิ้วปลายคางสักด้วยเคราสีเขียวเกยอยู่บนฐานเนื้อเหนือทรวงส่วนที่ล้นเสื้อราตรีออกมากดบุ๋มลงไป ขอบใจเธอเหลือเกินมาเรียมเขาจูบซ้ำที่เนื้อเปล่าตรงนั้นขณะพึมพำตาเป็นประกายแจ่มใสพราวชัดไปด้วยความหมาย คุณจะจัดการกับดิฉันยังไงต่อไป ช่วยบอกหน่อยสิว่าฉันควรจะจัดการยังไงกับเธอต่อไป เมตตาลูกไก่ตัวเล็กๆในกำมือของคุณคนนี้ให้จริงอย่างที่คุณพูด ถ้าฉันจะขอร้องให้เธอถอด evening dress งามๆของเธอชุดนี้ออกซะก่อนเธอจะถือว่าฉันสิ้นเมตตาเธอลงไปบ้างไหม หลังจากนั้นล่ะคะ มาเรียมถามโดยไม่สบตาเขา เธอจะได้รับอิสรภาพจากฉันเท่าที่เธอต้องการโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆแม้เท่าปลายเล็บข่วน โปรดลุกขึ้นก่อนค่ะดิฉันจะทำในสิ่งที่คุณต้องการ